อัปเดตปีชง สองห้าหกเก้า ปีนักกษัตริย์ไหนต้องระวังฟังให้จบ สองห้าหกเก้า เป็นปีม้าที่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและอิสรภาพค่ะ ตามตำนานเลยเชื่อกันว่าในทุกๆ ปีม้าเนี่ยจะเป็นปีที่มีชีวิตชีวา เป็นปีแห่งความท้าทายและโอกาสใหม่ๆในชีวิตทำให้เป็นอีกหนึ่งปีทองที่หลายๆ คนอาจประสบความสำเร็จในชีวิตได้ แต่ในแต่ละปีนักกษัตริย์เนี่ยก็มีดวงชะตาที่ต่างกันนะคะ อย่างปีชวดใครที่เกิดปีนี้เนี่ยชงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ อาจเป็นปีที่เจออะไรหนักๆในชีวิต จะทำอะไรก็ขอให้คิดดีๆ ปีฉลู ปีนี้ดวงการงานเขามาแรง เรื่องไม่ดีจากปีที่แล้วก็จะค่อยๆหายไป เช่นเดียวกับปีมะเส็งและปีมะโรงที่ดวงการงานรุ่งเรืองมากๆ มีผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตา มีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่ทำให้ประสบความสำเร็จ แต่ใครที่เกิดปีมะเมียชงร่วมนะคะ เรื่องงานอาจมีอุปสรรคหรือโดนขัดขาได้ ส่วนปีวอกเขาดีทั้งงานดีทั้งรักเลยค่ะ แต่ต้องระวังเรื่องเงินเป็นพิเศษ ปีมะแม่และปีเถาะนี่ก็ชงร่วมค่ะ ต้องระวังเรื่องคนใกล้ตัว คนที่มีคู่ความสัมพันธ์สั่นคลอน คนโสดระวังเจอคนไม่หวังดี อย่าไว้ใจใครง่ายๆเลยนะคะ ใครเกิดปีขาลก็เช่นกันเลยค่ะ ปีนี้เหนื่อยเรื่องรักแน่นอน อาจมีปัญหาเล็กๆน้อยๆกับคนรักได้ ขอให้ปรับความเข้าใจกันบ่อยๆ ส่วนปีกุลเนี่ยต้องระวังเรื่องเงินดีๆ เพราะช่วงต้นปีการเงินอาจติดขัดได้ หยิบยืมใครก็อาจมีปัญหา ในขณะที่ปีจอเขาไปได้ดีทั้งการเงินและการงานเลยค่ะ เพียงแต่ต้องระวังเรื่องคำพูดและสุขภาพ เช่นเดียวกับปีระกา เป็นอีกปีที่ชงร่วมเลยค่ะ ต้องระวังเรื่องสุขภาพมากๆ มีโอกาสเจ็บป่วยง่าย ใครที่เดินทางบ่อย ขอให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุเป็นพิเศษ นอกจากจะบูชาเทพเพื่อเสริมดวงแล้ว เราขอแนะนำให้ปีใหม่นี้ไปไหว้เทพจีนหรือไหว้พระเก้าวัดเป็นการเสริมมงคลชีวิต ทำจิตอาสาช่วยเหลือคนอื่นๆ หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่น และมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ